สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mrs. วิสานะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมากินแซลมอนนะคะ แล้วก็กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกนะคะ กินกับผักสดนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่กิ๊กทำเองนะคะ แล้วก็ซอสที่กินกับซูชินะคะ มาเริ่มกินกันเลยนะคะ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้กิ๊กก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะ กิ๊กก็จะกินแซลมอนนะคะ แซลมอนนี่กิ๊กเพิ่งเคยกินดิบครั้งแรกเลยนะคะ แซลมอนก็ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะ ก็เห็นเขาทำคลิปกินกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปกินบ้างนะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นประมาณ กิ๊กก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะชอบหรือเปล่า <laughs> ว่าตัวเองจะชอบหรือเปล่า ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกอร่อยมากค่ะ ก็จะมีกุ้งนะคะ ก็เป็นกุ้งแกะเปลือกเหมือนเดิมนะคะ กุ้งก็อร่อยค่ะ อันนี้เป็น delish อร่อยนะคะ กิ๊กก็มีวาซาบิที่เหลือนะคะ เพราะว่ากิ๊กทำซูชิกินบ่อยนะคะ กิ๊กก็จะมาลองกินกับอันนี้ดูนะคะ แซลมอนนะคะ อืม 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 ผู้ แซ่บ <laughs> อืม เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขึ้นช่ายนะคะ หรือซาลารี่นะคะ อืม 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 มันอร่อยดีค่ะ มันสุดยอดเลยนะคะ ไม่น่าล่ะคนเขาถึงทำคลิปลงกันนะคะ ทำให้กิ๊ก น้ำลายไหล <laughs> อืม อืม อร่อย อืม ก็ ในคลิปนะคะ ก็จะดูเหมือน ปลาจะสีซีดหน่อยนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็น นะคะ มันเป็นที่กล้องกิ๊กถ่ายแต่ ภาพจริงมัน สีสดมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็น แซลมอนสดนะคะ เพราะว่ากิ๊กซื้อมาทั้งตัวเลยนะคะ แซลมอนที่นี่นะคะ ก็ กิ๊กไปซื้อมานะคะ ได้ กิโลละ ประมาณ 5 ปอนด์นะคะ ก็ตกอยู่ประมาณ น่าจะกิโลละ 300 กว่าบาทนะคะ ของเงินไทยนะคะ คิดว่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกที่นี่นะคะ เขาก็จะเอาหัวยัดในท้องของมันนะคะ แล้วก็ มันจะไม่มีไข่นะคะ เขาจะเอาหัว เอาหนวด เอาอะไรยัด ในตัวของมันนะคะ แล้วก็จะขาย ไปกินกับซีฟู้ดอีกอะ อืม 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 ได้เลย อืม แซลมอนนะคะ ก็จะบีบลงไปเลยนะคะ กิ๊กก็ยังกินไม่ค่อยสนิทนะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่เคยกิน พวก ปลาดิบอะไรอย่างนี้กิ๊กก็ไม่เคยกินนะคะ แต่กิ๊กก็คิดว่ามันกินได้นะคะ ปลาหมึกค่ะ ก็ ฉากหลังนะคะ กิ๊กก็เอาผ้ามากั้นนะคะ ให้มันเป็นสีทึบนะคะ เพื่อที่จะ เวลากิ๊กถ่ายคลิปออกมานะคะ มันจะได้ กล้องมันจะได้มองเห็นที่อาหารนะคะ มันจะได้สีสัน มันจะได้ดูสดกว่าเป็นพื้นหลังสีขาวนะคะ แซลมอนค่ะ จุ่มไปเลยนะคะ จะบีบวาซาบิ ปลาหมึกนะคะ อืม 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 แซลมอนค่ะ วาซาบิ อืม อืม คิดว่านะคะ กิ๊กชอบแบบ แซลมอนกับ ซอสมากกว่านะคะ กิ๊กรู้สึกว่า กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ปลาหมึกค่ะ วาซาบิลงไป ได้เลยค่ะ วาซาบินะคะ เวลาใส่มากนะคะ มันรู้สึกแสบขึ้นมาที่จมูกเลยนะคะ แต่ก็โล่งนะคะ <laughs> ก็อร่อย อร่อยดีค่ะ กับการกินแซลมอนสดครั้งแรกนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ เขาเรียกซาซิมิ ซาซิมิใช่ไหม น้ำมะพร้าวนะคะ กุ้งค่ะ อันนี้นะคะ ปลาหมึก มันจะเป็นหนวดมันนะคะ ที่ใส่อยู่ข้างในนะคะ มันไม่ใช่เป็นไข่มันนะคะ กิ๊กตอนแรกกิ๊กนึกว่าเป็นไข่นะคะ กิ๊กก็อยากกินไข่ปลาหมึกนะคะ สรุปซื้อมาแล้วเป็นหนวดปลาหมึก ก็เลือกไม่ได้นะคะปลาหมึก กิ๊กก็จะใส่น้อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นจมูก มันขึ้นจมูกมากเลยค่ะ ผักพวกนี้นะคะ กิ๊กก็กินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ คำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับแซลมอนนะคะ แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ ที่กิ๊กนำเสนอวันนี้นะคะ ส่วนแซลมอนนะคะ ก็รู้สึกว่า คือมันเป็นครั้งแรกของกิ๊กเลยนะคะ ที่กินแซลมอนดิบนะคะ ก็มันนุ่มแล้วก็มันเหมือนมันละลายในปากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ กิ๊กก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ๊กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ